เมื่อราชินีแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ ถูกปลุกชีพขึ้นมาเพื่อเป็นแม่เล้าคุมซ่อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกัน สปอยขำๆสำหรับคนขี้เกียจดู วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง Tales from the Crypt Bordello of Blood คืนนรกแตก สอง แม่เล้าฉาบเลือด หนังแนวตลกสยองขวัญจากคอมิกและทีวีซีรีส์ชื่อดังจากยุค แปดสิบ ฉบับภาพยนตร์ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นำแสดงโดย เดนิส มิลเลอร์ แอนจี้ เอเวอร์ฮาร์ท และ เอริก้า เอลิเน็ก สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดู อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ และอย่าลืมไป Follow เพจ SpoilGun ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาหนังทั้งหมด หากยังไม่อยากถูกสปอย ให้ไปหาหนังเต็มมาดูกันก่อนเด้อ แล้วค่อยมาฟังสปอยกัน และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยครับณใจกลางป่าดงดิบแห่งหนึ่ง กลุ่มผู้สำรวจที่นำโดยชายร่างเล็กที่ชื่อว่าฟิลกำลังออกตามหาอะไรบางอย่าง พวกเขาเข้าไปในถ้ำลึกกลางป่า ก่อนจะพบกับโลงศพหินโบราณอายุเก่าแก่นับพันปี เมื่อเปิดมันออกมาก็พบกับศพแห้งๆศพหนึ่งนอนกองอยู่ตรงนั้น ฟิลดีใจมาก เขาเอากล่องใบหนึ่งออกมา แล้วก็เปิดมันออก ข้างในมีเศษชิ้นส่วนอะไรบางอย่างถูกแบ่งออกเป็นเสี้ยวสี่ชิ้นเล็กๆแยกกัน เมื่อเขาเอาที่กั้นออก เศษชิ้นส่วนพวกนั้นก็ค่อยๆเชื่อมต่อกัน แล้วก็กลายเป็นเนื้อเยื่อเมือกเลือด จนเมื่อมารวมกันสมบูรณ์ มันก็กลายเป็นหัวใจของมนุษย์ และเริ่มเต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฟิลจัดการเอาหัวใจใส่เข้าไปในร่างศพแห้งๆนั้น เพียงครู่เดียวก็มีเลือดไหลทะลักออกมาจากโลง และศพนั้นก็ค่อยๆมีเนื้อเยื่อที่ชุ่มฉ่ำเกิดขึ้น ก่อนที่ศพจะลุกขึ้นมา ปีศาจตนนี้มีชื่อว่าลิลิธ เธอเป็นราชินีแวมไพร์ที่มีอายุหลายพันปี ก่อนที่จะถูกคนในอดีตจัดการผ่าหัวใจออกเป็นสี่ส่วน แล้วก็เอาร่างเธอมาฝังเก็บไว้ที่นี่ ลิลิธคว้าเอาลูกน้องของฟิลที่ใกล้มือที่สุดเข้ามาบีบหัวจนแตกกระจาย ก่อนจะควักเอาหัวใจคนคนนั้นมากินสดๆ และมันก็ทำท่าว่าจะเข้าโจมตีฟิลด้วย แต่แล้วฟิลก็ควักเอาของบางอย่างออกมาจากกระเป๋า มันเป็นขวดรูปทรงกุญแจที่ข้างในมีเลือดใส่ไว้อยู่ มันเป็นของเพียงอย่างเดียวที่มีพลังเหนือลิลิธ เมื่อลิลิธเห็นเข้า มันก็ชะงักทันที ฟิลบอกกับมันว่า แกรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ไม่สำคัญหรอกว่ากุญแจดอกนี้จะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในกระเป๋า ตู้เซฟ หรือใต้เตียง ใครก็ตามที่ถือครองกุญแจนี้ก็จะสามารถควบคุมลิลิธได้ แต่ถ้าเธอยอมทำตามที่ฉันสั่ง ฉันก็จะให้เธอกินไอ้หมอนี่อีกคน เอาไหมล่ะ ลิลิธก็ตอบกลับไปว่า อะไรก็ได้ที่คุณสั่งค่ะที่รัก ก่อนจะตวัดลิ้นยาวเฟื้อย ควักเอาหัวใจของลูกน้องที่กำลังพยายามหนีมากินอย่างเอร็ดอร่อย ตัดมาที่ปัจจุบัน สองพี่น้องแคทเธอรีนกับเคเลบกำลังทะเลาะกันอยู่ เพราะว่าพี่สาวอย่างแคทเธอรีนเป็นสาวหวาน ประสบความสำเร็จและก็ทำงานกับโบสถ์ใหญ่ประจำเมือง แต่น้องชายกลับเป็นคนไม่เอาไหน ที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากสร้างปัญหาเข้าบ้าน หลังทะเลาะกันเสร็จ เคเลบก็ออกไปเที่ยวที่ผับตามเดิมเหมือนทุกวัน วันนี้มีชายแปลกหน้าท่าทางประหลาดเข้ามาทักทายพวกเขา ก่อนจะแนะนำว่ามีซ่องแห่งหนึ่งที่มาเปิดใหม่ มันขึ้นชื่อมากเรื่องความเด็ดดวงของผู้หญิงในนั้น เคเลบกับเพื่อนเมื่อได้ยินก็สนใจขึ้นมาทันที พวกเขาไปที่โรงเก็บศพของสัปเหร่อวินเซนต์ ทีแรกก็งงๆว่าจะมาที่นี่กันทำไม แต่วินเซนต์ก็เฉลยให้พวกเขารู้ว่าที่จริงแล้วมันมีทางลับหลังเตาเผาศพที่เมื่อเข้าไปนอนในโลงแล้วโยกคันบังคับมันก็จะพาโลงศพนั้นไหลลงไปที่ห้องใต้ดินที่เป็นที่ทำการของซ่อง พอพวกเขาลงมาถึงก็พบว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนที่ชอบนมมีตั้งแต่สาวสามเต้าไปจนถึงคนที่ชอบแนวซาดิส และก็มีสาวคนหนึ่งมาพาเคลิบและเพื่อนแยกไปคนละห้อง เมื่อกำลังจะเริ่มทำภารกิจลักก็มีสาวสวยแม่เล้าเดินเข้ามาขัดจังหวะก่อนจะพูดว่าขอแจมได้ไหมจ๊ะสาวๆของฉันน่ะรู้กันอยู่แล้วว่าก่อนที่พวกเธอจะกินหนุ่มๆต้องให้แม่เล้าอย่างฉันกินก่อนนะสนใจจะให้ล้วงลึกๆไหม และเธอก็เดินเข้ามาหาเคเลบและจูบปากเขาก่อนจะใช้ลิ้นของเธอแทงเข้าไปในคองัดเอาหัวใจเคเลบออกมากินสดๆด้านของแคทเธอรีนหลังจากที่น้องชายหายตัวไปหลายวันเธอก็ไปแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็มีทีท่าไม่สนใจนักเพราะเคเลบเองก็เป็นคนที่ชอบหายตัวไปบ่อยๆจนพี่สาวต้องมาคอยแจ้งความที่นี่เป็นประจำแต่วันนี้นั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักสืบเอกชนที่มีชื่อว่าราฟเขากำลังอยากจะได้งานทำพอดีแถมแคทเธอรีนเองก็สวยถูกใจราฟเอามากๆเขาก็เลยอาสาที่จะเข้ามาช่วยเธอตามหาน้องชาย พวกเขาเข้าไปคุยในรายละเอียดต่างๆทำให้ราฟได้รู้ว่าต้องไปตามหาเคเลบได้ที่ไหน เขาเริ่มออกตามหาที่บาร์ล่าสุดที่เคเลบไปแล้วก็สืบได้ว่าที่สุดท้ายที่เคเลบกับเพื่อนหายไปคือโรงเผาศพแห่งหนึ่ง เขากลับไปที่บาร์อีกรอบเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะเจอชายเพี้ยนคนเดิมที่เคยหลอกเคเลบไปฆ่า ชายคนนั้นมาหาราฟและก็แนะนำซ่องแห่งนี้ให้เช่นเคยแต่ราฟปฏิเสธไปแล้วตัวเองก็แอบไปที่โรงเผาศพคนเดียวเพื่อสืบหาข้อมูล ราฟพยายามที่จะเข้าไปในซ่องแต่วินเซนต์ไม่ยอมพร้อมกับบอกว่านายเข้าใจผิดแล้วที่นี่ไม่มีซ่องให้ไปที่อื่น ไม่ว่าจะพูดยังไงวินเซนต์ก็ไม่ยอมให้ราฟเข้าไปเพราะว่าที่จริงแล้วคนที่จะเข้ามาเที่ยวได้ต้องเป็นคนที่ชายเพี้ยนแนะนำหรือพามาเท่านั้นราฟเลยต้องแอบเข้าไปแทน แล้วก็ไปเห็นวินเซนต์กำลังผ่าศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้วยท่าทางที่ enjoy สุดๆเมื่อวินเซนต์เผลอราฟก็แอบเข้าไปดูแล้วก็พบว่ามีห่วงเจาะจมูกที่หน้าตาเหมือนของเคเลบใส่ที่เขาเคยเห็นในรูปถ่ายถูกวางเอาไว้ที่โต๊ะผ่าศพเขาจึงรีบหยิบออกมาเป็นหลักฐาน เช้าวันรุ่งขึ้นแคทเธอรีนอยากรีบไปแจ้งความแต่ตำรวจคงไม่ยอมที่จะรับแจ้งความคนหายเพราะหลักฐานยังอ่อนไปราฟเสนอว่าจะไปสืบต่อในคืนนี้แต่เขาจะเข้าไปในฐานะลูกค้าของซ่อง ราฟไปหาชายเพี้ยนที่บาร์ก่อนจะขอให้เขาพาราฟไปที่ซ่องด้วย ครั้งนี้วินเซนต์ยอมให้ราฟเข้าไปก่อนที่จะส่งตัวราฟเข้าโรงและพาลงไปที่ชั้นใต้ดิน เช่นเคยที่ในนี้นั้นเหมือนกับเป็นสวรรค์ของชายหนุ่มแต่ราฟไม่หลงกลกับสิ่งยั่วยวนเข้ามาเพื่อทำงานจริงๆมีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาราฟและก็อาสาจะพาเข้าไปให้บริการแบบจัดหนัก ราฟเดินตามเข้าไป ระหว่างที่กำลังคลอเคลียร์กับสาวสวยรายนี้อยู่ เธอก็หมั่นเคี้ยวราฟแล้วก็เอาเล็บจิกเข้าไปที่หัวของราฟจนได้เลือด เธอพยายามหลอกล่อให้ราฟขึ้นไปผูกอยู่บนเครื่องซาดิส แต่ราฟก็หลอกล่อสาวคนนั้นให้ขึ้นไปแทนที่เขา ก่อนจะมัดเธอเอาไว้ แล้วตัวเองก็รีบหนีไป เพื่อที่จะไปแจ้งข้อมูลนี้ให้กับแคทเธอรีนฟัง เพียงแต่ว่าเขาพลาด ดันทำกระเป๋าสตางค์หล่นเอาไว้ในห้อง ราฟหนีออกมาจากซ่องได้สำเร็จ ลิลิธก็เข้ามาเพื่อเคลียร์เรื่องนี้กับลูกน้องสาวของเธอ แต่เมื่อลิลิธได้กลิ่นเลือดของราฟ ใจเธอก็เต้นไม่หยุด ก่อนที่จะคว้าเอามือของแวมไพร์สาวผู้เป็นลูกน้อง มาดูดเลียกินเศษเลือดที่ติดอยู่อย่างอร็ดอร่อย ลิลิธบอกว่านี่คือหนึ่งในล้าน เป็นเลือดชนิดพิเศษที่อร่อยที่สุดที่เธอเคยกินมา เธอไม่เคยเห็นใครมีเลือดชนิดพิเศษแบบนี้มาหลายพันปีแล้ว และลิลิธก็หมายมั่นว่าจะเอาตัวราฟมาเป็นทาสเลือดของเธอ และจะเลี้ยงเขาเอาไว้เป็นๆเพื่อสูบเลือดแสนอร่อยนี้ไปนานๆ ลิลิธบุกเข้าไปหาราฟทันที เธอไปเกลี้ยกล่อมเขาสารพัดว่าไม่ว่าราฟจะอยากได้อะไร เธอจะหามาให้เขา ไม่ว่าจะเป็นเซ็กที่แซ่บขนาดไหน เธอก็จะจัดให้เขาไม่ยั้ง แต่ราฟไม่สนใจ แม้ลิลิธจะสวย แต่สเปคของราฟคือแคทเธอรีนต่างหาก ระหว่างที่ลิลิธกำลังใช้จิตเกลี้ยกล่อมราฟอยู่ แคทเธอรีนก็เข้ามาเห็นพอดี ทำให้ราฟหลุดออกจากภวังค์และก็รีบวิ่งไปหาแคทเธอรีน พวกเขาไปแจ้งตำรวจว่าที่โรงเผาศพเป็นซ่องที่หลอกเอาคนไปฆ่ามากมาย ตำรวจดูจะไม่เชื่อแต่ก็ยอมไปตรวจให้ เมื่อไปถึงก็แน่นอนว่าตรวจไม่เจออะไร และกล้องวงจรปิดก็ถูกถอดไปหมด พวกตำรวจจึงเชื่อว่าคนเหล่านี้บริสุทธิ์ งานนี้ทำให้แคทเธอรีนโกรธราฟมาก เพราะคิดว่าราฟโกหกเธอเพียงเพราะจะหลอกเงิน หรือไม่ก็แค่จะหลอกฟันเธอเท่านั้น หลังตำรวจกลับไป ลิลิธที่แอบดูเหตุการณ์ทั้งหมดและกำลังนั่งคุยอยู่กับฟิลชายร่างเล็กผู้ปลุกเธอขึ้นมา เรื่องทั้งหมดนี้ก็คือฟิลนั้นเป็นลูกน้องของสาธุคุณเคอเรนเจ้านายของแคทเธอรีน เคอเรนได้สั่งให้ฟิลออกไปตามหาลิลิธเพื่อที่จะให้เธอมาทำงานให้เขาโดยอ้างว่าทำไปเพื่อพระเจ้า หน้าที่ของลิลิธก็คือการหลอกพาผู้ชายที่เคอเรนมองว่าเป็นคนชั่วของสังคมให้มาถูกฆ่าที่นี่ และก็เอารถหรือของที่ได้มาไปขายเพื่อเอาเงินมาทำนุบำรุงโบสถ์และศาสนา เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ลิลิธเกลี้ยกล่อมฟิลว่าหากเธอได้คุมที่นี่เองทุกอย่างจะง่ายขึ้น เพียงแค่ฟิลเอากุญแจมามอบให้เธอซะ ทุกอย่างเธอจะจัดการเอง และฟิลเองก็จะได้เงินทั้งหมดตามที่เขาคู่ควรตั้งแต่แรก ฟิลเองที่จงรักภักดีกับสาธุคุณเคอเรนมาตลอด แต่เขากลับไม่เคยได้เงินทองที่เพียงพอเหมาะสมกับงานที่เขาทำเลย ทำให้ฟิลเริ่มที่จะเอนเอียง ฟิลไปคุยกับสาธุคุณอีกรอบ เพื่อขอให้เขาได้เงินเพิ่มบ้าง หรือแม้แต่จะให้เขาได้ทำงานในตำแหน่งที่ดีกว่านี้ แต่สาธุคุณก็ไม่ยอม แถมยังพูดข่มฟิลอีกต่างหากว่าเขาทำงานให้พระเจ้า ความโลภคือสิ่งที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง ทำให้ฟิลต้องเก็บความเจ็บแค้นเอาไว้ในใจ สาธุคุณเคอเรนเตรียมงานเปิดตัวโบสถ์อย่างยิ่งใหญ่ เขากำลังฝึกซ้อมการแสดงบนเวที โดยจะให้มีการยิงเลเซอร์ให้เป็นรูปกางเขนเข้าไปที่ฉาก ผู้คนคงจะฮือฮาน่าดู แต่ก็เกิดผิดพลาด เครื่องยิงแสงเลเซอร์นั้นควบคุมความแรงไม่ได้ มันยิงเข้าใส่กีตาร์ของสาธุคุณจนสายกีตาร์ขาดกระเด็น พวกเขาจึงจำเป็นต้องหาทางซ่อมแซมมันให้ทันก่อนการเปิดตัว หลังการซ้อมเสร็จ เคอเรนก็กลับไปที่ห้องทำงานและก็เดินสวนกับฟิล ฟิลมีท่าทีที่ร้อนรนก่อนจะรีบลงลิฟต์ไป สาธุคุณเห็นท่าไม่ดี ก็เลยรีบวิ่งไปตรวจดูกุญแจว่ายังอยู่ในตู้เซฟหรือเปล่า แต่ปรากฏว่ามันได้หายไปแล้ว คืนนั้นเคอเรนไปที่บาร์เปลือย เขาไปพบกับลิลิธและฟิลเพื่อเจรจาขอกุญแจคืน แต่ลิลิธและฟิลไม่ยอมให้ พอดีกับที่แคทเธอรีนเข้ามาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องโสเภณี ฟิลและเคอเรนจึงรีบวิ่งหนีออกไปที่หลังร้าน ก่อนที่จะมีคนมาเห็นพวกเขาอยู่ในบาร์โป๊แคทเธอรีนเห็นลิลิธเข้า เธอไม่ชอบหน้าลิลิธเท่าไหร่ จึงรีบวิ่งเข้าไปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อจะเอาไปทำสกู๊ปด่า ก่อนที่ลิลิธจะตามฟิลและเคอเรนออกไปที่ด้านหลังร้าน เคอเรนบอกให้ฟิลมอบกุญแจให้เขา เขาจะส่งลิลิธกลับไปนรกซะ แต่ฟิลที่กำลังโกรธก็โยนกุญแจทิ้งไป เมื่อมันตกกระแทกพื้น กุญแจก็ระเบิดลุกเป็นไฟและสลายไป ตอนนี้ลิลิธเป็นอิสระแล้ว และเธอจะทำให้สาธุคุณเคอเรนเป็นสุนัขรับใช้ของเธอ แคทเธอรีนหลังถ่ายวิดีโอเสร็จ เธอก็เตรียมจะเอามาทำสกู๊ปพิเศษ แต่เมื่อเช็คเทปที่ถ่ายลิลิธเอาไว้ ในนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลย ทั้งที่เธอเป็นคนสัมภาษณ์เองกับมือ แคทเธอรีนรีบโทรหาราฟให้มาดูด้วยว่ามันหมายถึงอะไร ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังดูและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาแคทเธอรีน มันเป็นเสียงของเคลิบน้องชายของเธอ ที่บอกว่าเขาโดนจับอยู่ที่ตึกเก่าแห่งหนึ่งให้มาช่วยเขาที ราฟและแคทเธอรีนรีบไปที่นั่นทันที และก็พบกับน้องชายนอนสลบอยู่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผนของลิลิธที่จะจับตัวราฟและแคทเธอรีนเอาไว้ เคเลบตอนนี้กลายเป็นแวมไพร์และก็เข้าทำร้ายพี่สาวเพื่อหวังจะจับตัว ราฟพาแคทเธอรีนวิ่งหนีก่อนที่จะโหนตัวเพื่อหนีแวมไพร์เคลิบ แต่ราฟโหนแรงไปหน่อย เขาก็เลยกระเด็นตกหน้าต่างออกมาที่รถตำรวจที่จอดอยู่แถวนั้นพอดี และก็สลบไป ส่วนแคทเธอรีนนั้นก็โดนแวมไพร์จับตัวไป ราฟตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล ถูกมัดไว้กับเตียง โดยมีตำรวจคุมตัวอยู่ แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็มีพยาบาลตัวปลอมซึ่งเป็นแวมไพร์แอบเข้ามา และก็ฆ่าตำรวจทิ้งหวังจะจับราฟไป ราฟต่อสู้กับมัน และผลักมันไปโดนตะขอที่ผนังเกี่ยวเสื้อของมันจนขาด ทำให้หลังของแวมไพร์โดนแดดเผาและร่างระเบิดออก ราฟก็เลยรอดตายมาได้ เขารีบหนีออกจากโรงพยาบาลและตรงดิ่งไปที่โรงเผาศพเพื่อหวังจะช่วยแคทเธอรีน ที่โรงเผาศพเอง ตอนนี้สาธุคุณเคอเรนก็มาด้วย เขาอ้างว่าจะมาเพื่อคุยกับลิลิธและจะยอมให้เธอเป็นผู้ควบคุมบงการต่อจากเขา ระหว่างที่กำลังคุยกับฟิลอยู่ รถของราฟก็พุ่งเข้ามาในโรงเผาศพพอดี และก็ชนเข้ากับวินเซนต์จนตายคาที่ และฟิลก็ถูกราฟยิงตายด้วย ราฟถามสาธุคุณเคอเรนว่าเขาจะเลือกข้างไหน สาธุคุณตอบไปว่าข้างเดียวกับคุณ พร้อมกับเผยให้เห็นว่าตัวเขาเองก็ผูกระเบิดเอาไว้ด้วย เพื่อตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายหมู่พร้อมลิลิธแบบระเบิดพลีชีพ หวังจะล้างบาปให้ตัวเอง ราฟจึงมอบอาวุธให้สาธุคุณ และทั้งคู่ก็เริ่มออกล่าโสเภณีแวมไพร์กัน อาวุธของพวกเขาคือปืนฉีดน้ำมนต์ พวกเขาลงไปไล่ยิงแวมไพร์ทุกตัวตายกันเป็นเบือ บ้างก็โดนยิงหน้าอกทะลุ บ้างก็ตัวขาดครึ่งท่อน จนกระทั่งแวมไพร์ทั้งหมดตายเรียบ เหลือเพียงลิลิธอยู่ที่ชั้นใต้ดินคนเดียว เธอกำลังจะกินแคทเธอรีน เคอเรนก็เข้ามาพยายามช่วยแคทเธอรีน แต่เขาก็สู้แรงลิลิธไม่ได้ ลิลิธหักข้อมือของเคอเรน และก็เอามีดที่มือแทงกลับเข้าไปจนเคอเรนล้มลงไปกองที่พื้น จังหวะนั้นราฟก็พุ่งเข้ามาใช้ขวานในมือ และก็จามเข้าไปที่หน้าอกของลิลิธจนแหว่งออก เธอดึงมันกลับเข้ามาติดกัน ก่อนจะชูนิ้วกลางให้ราฟ และก็หายตัวไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ ราฟเข้าไปช่วยแคทเธอรีนที่ถูกมัดเอาไว้ ก่อนที่จะเข้าไปคุยกับเคอเรน สาธุคุณเคอเรนกำลังจะตาย และก็บอกกับแคทเธอรีนว่าเธอจะต้องไปใช้ห้องข่าวที่โบสถ์เพื่อถ่ายทอดสด ประกาศบอกให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่าลิลิธมีตัวตนจริง เพื่อที่โลกจะได้หาทางกำจัดลิลิธ ทั้งสองคนมาถึงโบสถ์แคทเธอรีนเตรียมตัวจะออกทีวีเพื่อถ่ายทอดสด ระหว่างที่กำลังจัดเตรียม ราฟก็ถูกลิลิธที่โผล่เข้ามาข้างหลัง จับเข้าล็อกไว้กับแท่นควบคุมเลเซอร์ ก่อนที่จะเข้าไปหาแคทเธอรีนเพื่อหวังจะฆ่าให้ราฟดู จังหวะที่เธอทำร้ายแคทเธอรีน ราฟก็เปิดเครื่องเลเซอร์ขึ้น มันเริ่มชาร์จความแรงขึ้นเรื่อยๆจนสุด ราฟใช้เท้าเขี่ยเพื่อเล็งเป้าไปที่ลิลิธก่อนที่มันจะยิงเลเซอร์รูปไม้กางเขนเข้าไปที่หน้าอกของเธอ ผ่าหัวใจลิลิธออกเป็นสี่เสี้ยว ลิลิธหันมาหัวเราะใส่ราฟก่อนจะบอกว่า ต่อให้หัวใจของเธอโดนหั่นออก ถ้ามันอยู่ในร่างกายของเธอ เขาก็ทำอะไรเธอไม่ได้ ทีแรกลิลิธกะจะเก็บราฟเอาไว้กินนานๆ แต่คิดว่าเธอคงต้องฆ่าเขาเพื่อความสนุกแทนแล้ว แล้วเธอก็กลายร่างเป็นปีศาจเดินเข้ามาหาราฟหมายจะฆ่า พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มีหอกสามง่ามแทงทะลุหน้าอกลิลิธออกมา จนเศษหัวใจติดอยู่ที่ปลายง่าม เป็นแคทเธอรีนนั่นเองที่เอาหอกจากหุ่นซาตานข้างหลังเวทีมาแทงลิลิธ ลิลิธกรีดร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดทรมาน ร่างกายของเธอเผาไหม้และก็แหลกเหลว สลายลงไปกองที่พื้นเหลือเพียงเศษกระดูกเน่าๆเท่านั้น หลังเหตุการณ์เศษหัวใจของลิลิธถูกเก็บใส่กล่องเอาไว้ ราฟและแคทเธอรีนกำลังจะกลับบ้าน ราฟบอกกับแคทเธอรีนว่าเขามีเพื่อนที่องค์การนาซาอยู่ และเขาจะฝากหัวใจอันนี้ออกไปทิ้งนอกอวกาศ ก่อนที่จะหันไปยิ้มหวานให้กับแคทเธอรีน แคทเธอรีนขอบคุณราฟที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอเข้าไปจูบราฟและก็บอกกับเขาว่าเธอจะยอมมอบความบริสุทธิ์ที่เก็บเอาไว้มานานให้กับราฟ ราฟรู้สึกคึกคักก็เลยล้วงเข้าไปในกระโปรงแคทเธอรีน และภาพที่เห็นก็คือต้นขาของแคทเธอรีนมีรอยเขี้ยวเล็กๆสองรอย แคทเธอรีน นั่นคุณใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรอะประหลาดจัง อ๋อ มันไม่ใช่น้ำหอมหรอกค่ะราฟ มันคือกลิ่นของครีมกันแดด ก่อนที่แคทเธอรีนจะงอกเขี้ยวออกมา แล้วเธอก็กระชากราฟเข้ามาดูดเลือดดิ้นทุรนทุรายร้องโหยหวน และหนังก็จบลง